วัดแดงประชาราษฎร์สงบลมเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลางานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาย ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงยามตายามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมามาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังคำเทศนาเสียงสวดมนต์ไทยรับดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทยสืบทอดงานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวชุมชนเข้มแข็งวัดแดงเป็นศูนย์รวมใจมาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรืองและขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบานพระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคนมาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันนามนต์ถวายสังฆทานฟังธรรมะสอนใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นคนน้ำงานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญที่วัดแดงชื่นใจยิ่งนัก ได้พบไปญาติมิตรสร้างความรักสามัคคีขอให้บุญกุศลส่งผลให้เจริญ สุขกายสุขใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา
ค่ะ สวัสดีค่ะ และก็ขอขอบคุณทางบริษัทนำวิวัฒน์เมดิคอนคอร์ปอเรชั่น นะคะ และก็โครงการ การดูแลพระอาพาธทั่วประเทศโดยหลวงพ่อธงชัยธรรมกาโน ที่ได้มาบริจาคเครื่องให้ออกซิเจน เพื่อมาใช้ให้บริการในรพสตตำบลมหาสวัสดิ์แห่งนี้ ซึ่งวัตถุประสงค์ของอนามัยก็จะช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเตียง หรือผู้ป่วยที่ว่าเป็นโรคระบบทางเดินหายใจที่ต้องการออกซิเจนเครื่องอันนี้ ซึ่งเป็นประโยชน์มากอย่างมากเลย เพราะประชาชนเดี๋ยวนี้ได้มาขอยืมทางรพสตจำนวนเยอะ แต่เราไม่มีให้บริการ แต่วันนี้ก็ยินดีมากที่ทางบริษัทเห็นความสำคัญของประชาชนที่ป่วยในทางระบบทางเดินหายใจ ได้มามอบให้ในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดเตียงหรือผู้ป่วยที่ว่าเป็นโรคระบบทางเดินหายใจที่ต้องการออกซิเจนเครื่องอันนี้ซึ่งเป็นประโยชน์มากอย่างมากเลย เพราะประชาชนเดี๋ยวนี้ได้มาขอยืมทางรพสตจำนวนเยอะ แต่เราไม่มีให้บริการ แต่วันนี้ก็ยินดีมากที่ทางบริษัทเห็นความสำคัญของประชาชนที่ป่วยในทางระบบทางเดินหายใจ ได้มามอบให้ในวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
เอาขอโอกาสหลวงพ่อนะ ที่จิตใจมีจิตใจที่เมตตา พร้อมกับบริษัทที่วรตนวิวัฒน์นี่ได้เอาเครื่อง ออกซิเจนมาถวาย มามอบให้ไม่ใช่ถวายพระมอบให้แก่รพสตมหาสวัสดิ์ ซึ่งวันนี้ ผู้อำนวยการมาอยู่ติดประชุมด่วนมอบหมายให้ทีมงานก็ช่วยต้อนรับ ซึ่งน้ำจิตน้ำใจนะพ่อนะเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องกว่าจะหาได้งบประมาณกว่าจะได้เนี่ย ไม่ใช่ง่ายตัวละ สามหมื่น บาทสองตัวก็ หกหมื่น กันไปแล้วอย่างน้อยผู้ที่เจ็บ เดือดร้อนเบื้องต้นเราบรรเทาเขาได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านมหาวัฒนาเจ้าวาดวัดอุบลวรรณารามรองอำเภอบางกรวยติดภาระประชุมอยู่ไม่ได้มา ก็มอบหมายให้ผมนี่มาแทนมาเป็นตัวแทนรับว่าขอบคุณเดี๋ยวไว้พบกันใหม่แล้วก็ค่อยขอบคุณอีกทีหนึ่งวันนี้ขอบคุณว่าน้ำจิตน้ำใจของทีมงานทั้งหมดที่ ได้มอบเครื่องทำออกซิเจนเนี่ยเพราะว่า เราตีเป็นเม็ดเงินไม่ได้แต่ตีเป็นค่าน้ำใจนี่มหาศาลวันก่อนมาทีแล้วก็ค่าตอบแทนก็ไม่มีอะไรวันนี้มาก็มีแต่ร้องเพลงสักเพลงหนึ่ง พ่อและพี่มีแต่ให้ เพราะนั้นแต่พี่น้องประชาชนเดือดร้อน หลวงพ่อก็จะไปทั่วไม่ใช่เฉพาะแต่ ท่านจังหวัดนนท์นะไปต่างจังหวัดก็ไปดูในโน้ตบุ๊กในเฟซในไลน์กลุ่มเนี่ยก็ไปบ่อยในนามของคณะสงฆ์อำเภอบางกรวยขอบคุณหลวงพ่อนะแล้วก็ขอบคุณทีมงานขอให้สุขภาพพระแม่สมบูรณ์มีอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขที่ในการทำงานช่วยเหลือสังคมเจริญพร